พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาว อำเภอสตึกบุรีรัมย์
อากาศเย็นสบายครับลมโชยตลอดครับเพราะผมยืนอยู่หน้าพัดลม
คนติดตาม พิธีเปิดเสร็จสิ้นละสนุกสนาน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรมีชัยกัมพูชามีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับ ท่านวิทูลชัยบุรีรัมย์ประธานในพิธีและท่านศักดิ์สยามที่ชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
คู่แรกปล่อยมาแล้ว ระหว่างเรือของบุรีรัมย์กับเรือจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา เป็นคู่พิเศษ ปล่อยมาคู่แรกเลย คนพากเรือมันมาก กัมพูชานั่งครึ่งลำยืนครึ่งลำนำมาครับนำห่างเลย เรือบุรีรัมย์ตามไม่ทัน ประมาณสองช่วงลำ อุดรมีชัยเข้าเส้นชัยไปแล้ว ตกลงกัมพูชาชนะไทย คู่พิเศษ คู่ที่สองสูสีมาก ลูกด้านนี้ลูกด้านนี้นำ คู่ที่สาม ก็สูสีอีก โอ้สูสีเว้ย สีแดงจะแซงแล้วมั้งสีแดงแซงจริงๆแซงตอนเข้าเส้นชัยเนี่ย นี่ดูหัว สีแดงแซงนิดนึง สูสีมาก คู่ที่สี่ สีเขียวสีเขียวนำ สีเขียวนำ เข้าเส้นชัยแล้ว คู่ที่ห้า โอ้สูสีสีแดงนำเล็กน้อยสีส้มนำเล็กน้อย เสื้อสีส้ม แซงทันไหมเสื้อสีดำกำลังจะแซงแซงทันไหม โอ้โหสูสีมากไม่รู้ว่าใครชนะ คู่ที่หก ด้านสีแดงนำ เส้นชัยมันอยู่ใกล้ๆถึงสะพานนะครับไม่ใช่เส้นนี้ โอ้นำเยอะเลย ยิ่งใกล้ยิ่งห่าง แต่เส้นชัยอยู่ใต้ๆสะพาน คู่ที่แปด คู่ที่เก้า คู่ที่สิบ
ว่าแล้วเลยสาวสวยในเที่ยวก็บอกว่าสบายใจแล้วเลยเข้าสู่ร้อยแม่สุดท้ายสาวสวยสมามาต้องมาที่บนเวทีผ่านนี้ออกมาทีมแม่บุกพวกโคราชทีมแม่เพชรบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยต่างฝ่ายต่างสู้ต่างฝ่ายต่างจ้องต่างฝ่ายต่างสู้ต่างฝ่ายต่างจ้องสบายใจมากเลยสาวสวยสาวสวยช่วงยาวสาวลุกจากบาเดียวจากบาเดียวกระทิงแดงกระทิงแดงบอกว่าจะบาเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้วว่าแล้วสาวสวยสมาพรก็ไหล ไหล
คู่ที่สิบสอง
ว่าแล้วแม่ทะเบียนหนึ่งหนึ่งแปดร้อยปีนี้แล้วเลยจะบอกความถูกที่เป็นหน้าคนนี้นะว่าไม่ยอมไม่ยอมยังไงขอสู้แล้วสู้แล้วไม่ได้รอสู้นะดึงยาวสาวเดียวจะไปทะเบียนรถทะเบียนรถตัวยาวสาวบอกว่าสบายใจเลยพระสู้แล้วพระสู้แล้วพระมาตัวนี้ เอามาเยอะเอามาเยอะแต่ว่าในที่นี้ฝากไปก่อนแล้วก็ไหลเข้าเส้นชัย
ที่สิบสาม คู่ที่สิบสี่
เฮ้ย เฮ้ย